สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง GulfPa Math นะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ เจอกันทุกวันจันทร์อังคารพุธ แล้วก็วันศุกร์เลยนะครับ ปัจจุบันเราก็มาถึงบทที่สี่เรียบร้อยแล้วนะครับ บทที่สี่แล้วนะครับ ในเรื่องของร้อยละนะครับ ก็จะเป็นท้ายบทละ เดี๋ยวมีพรุ่งนี้อีกคาบหนึ่งนะครับ ก็จะจบบทที่สี่ เตรียมตัวขึ้นบทที่ห้า แต่ว่าตัวบทที่ห้าครูกัฟอาจจะสอน สดนะครับ วันศุกร์ เดี๋ยวดูอีกทีนะ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ สอนสดวันศุกร์เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าเหตุเหตุผลเพราะว่า โรงเรียนของเรานะครับ ได้กำหนดการสอบออกมาแล้วนะครับ ก็คือสัปดาห์หน้านะครับ เมื่อวันวันพุธที่ ยี่สิบเก้า วันแรก วันที่วันอังคารวันพฤหัสที่ยี่ที่สามสิบ วันที่สอง แล้วก็วันศุกร์ที่หนึ่งนะครับ ตุลาคมสอบสามวันเหมือนเดิมนะครับ ส่วนวิธีการสอบนั้นเดี๋ยววันจันทร์กับวันอังคารนะครับ เราจะทดสอบทดลองนะครับ ในการเข้าร่วมการสอบ กับครูกัฟกับครูแอมนะครับ เป็นการร่วมมือกันระหว่างครูกัฟครูแอมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เมื่อว่าป หกทับหนึ่งจะทำอะไรนะครับหกทับสองจะทำด้วยหกทับสองจะทำอะไรหกทับหนึ่งจะทำด้วยนะครับ เราจะไปแบบแนวทางเดียวกัน เดี๋ยววันจันทร์กับวันอังคารเราจะมาชี้แจงนะครับ ทดลองในการทำข้อสอบออนไลน์นะครับ กัน นะครับ มีระยะเวลาขอบข่ายงานที่กำหนด เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบแน่นอนในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กับวันอังคารที่ ขอโทษครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กับวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เดี๋ยวจะมาชี้แจงตรงนี้กันนะครับ สอบวันแรกวันที่วันพุธที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาบทอ้าวครูแล้วบทเนื้อหาบทที่ห้าทำยังไง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเนื้อหาบทที่ห้าเราก็จะไปเริ่มกันในเทอมที่สอง ซึ่งจะเปิดเทอมที่สองในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวก็รอดูสถานการณ์ต่อไปว่าจะได้กลับมาเรียนที่โรงเรียนหรือไม่นะครับ ไม่เป็นไรละครับ โอเค วันนี้นะครับไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้ เรื่องที่เราจะเรียนกันเนื้อหาที่เราจะเรียนกันคือเรื่องอะไรครับ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาอัตราส่วนและมาตราส่วนนั่นเองนะครับอ่า นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ การเรียนทุกครั้งนะครับ จะต้องรู้ว่าจุดประสงค์การเรียนรู้มันคืออะไรนะครับ เพราะว่าเราจะงั้นเราจะเรียนไปทำไมนะครับแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะเรียนไปเพื่ออะไรนะครับ วันนี้เราจะเรียนเพื่ออะไร เพื่อเราจะต้องสามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหาอัตราส่วนและมาตราส่วนได้นะครับ มีตัวอย่างอยู่สองตัวอย่างวันนี้จะยากสักนิดนึงนะครับ แต่อยากให้นักเรียนตั้งใจด้วยวิธีการของครูกัฟมันอาจจะทำให้นักเรียนนั้นมองภาพได้ง่ายมากขึ้น ทบทวนนิดนึงครับ มาวินชงกาแฟดื่มใช้กาแฟสองช้อนชาและน้ำตาลหนึ่งช้อนชา นะครับกาแฟสองน้ำตาลหนึ่งเขาบอกว่าให้เขียนอัตราส่วนของจำนวนกาแฟต่อน้ำตาลกาแฟสองน้ำตาลหนึ่งก็เป็นสองต่อหนึ่งแต่ถ้ากลับกันครับนักเรียนเขาบอกว่าอัตราส่วนของจำนวนน้ำตาลต่อกาแฟมันคืออะไรหนึ่งต่อสองย้อนกลับไปครับเผื่อเพื่อนไม่ทันน้ำตาลคือหนึ่งกาแฟคือสองเพราะฉะนั้นดูให้ดีครับว่าโจทย์กำหนดอะไรอันแรกโจทย์กำหนดกาแฟต่อน้ำตาลมันก็เลยกลายเป็นสองต่อหนึ่งพออันที่สองโจทย์กำหนดน้ำตาลต่อกาแฟมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งต่อสองนั่นเองถูกไหมครับ ต่อครับ มาตราส่วนของแผนผังห้องประชุมหนึ่งเป็นหนึ่งเซนติเมตรต่อห้าเมตรตัวย่อเนาะนะครับอธิบายมาตราส่วนก็ต้องอธิบายให้เป็นนะครับมองเห็นมาตราอัตราส่วนแล้วเนี่ย หนึ่งซมต่อห้าม ก็คือหนึ่งเซนติเมตรยาวจริงเท่าไหร่ ห้าเมตรถ้าพูดถึงแผนผังพูดถึงแผนที่จะต้องอธิบายให้ได้โอเคนะจะต้องอธิบายให้ได้นะครับและการเจอโจทย์ปัญหาสิ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์เลยวิเคราะห์อย่างแรกเลยวิเคราะห์ว่าโจทย์ต้องการถามอะไรแล้วก็สิ่งที่โจทย์บอกมามีอะไรบ้างอ่ะลองมาดูตัวอย่างแรกกัน อ่านพร้อมกันครับ ให้เวลาหนึ่งนาทีในการอ่าน นะครับฝนทำไมครับวางแผนปลูกต้นดาวเรืองและต้นกุหลาบโดยปลูกต้นดาวเรืองกับต้นกุหลาบเป็นอัตราส่วนสองต่อแปดหยุดสต็อปก่อน ปลูกดาวเรืองกับกุหลาบเป็นอัตราส่วนสองต่อแปดแสดงว่าปลูกดาวเรืองกี่เท่าไหร่สองส่วนปลูกกุหลาบเท่าไหร่แปดส่วนเมื่อปลูกต้นดาวเรืองและต้นกุหลาบทั้งหมดหนึ่งร้อยต้นจงหาว่าฝนปลูกต้นดาวเรืองและต้นกุหลาบกี่ต้น ทันทานเหมือนจะยาก เหมือนจะยากนะครับเหมือนจะยากเรามาดูพร้อมกัน เรามาดูพร้อมกัน เห็นไหม น่าจะเห็นนะนะครับฝนวางแผนปลูกต้นดาวเรืองกับต้นอะไรนะ ต้นต้นไม่ใช่ต้นนะลูกต้นนะครับเขาวางแผนปลูก ดาวเรือง ดาวเรือง กับอะไร กับกุหลาบ นะครับ ถ้าเราพูดถึงอัตราส่วนเขาบอกว่าอัตราส่วนเป็นเท่าไหร่เป็นสองส่วน ต่อเท่าไหร่ลูก ต่อแปดส่วน ถูกต้องไหม ถูกไหมและเขาบอกว่า เขาปลูกทั้งหมดกี่ต้น ดาวเรืองบวกกุหลาบรวมกันทั้งหมดกี่ต้น อันนี้คืออะไรเนี่ยบรรทัดแรกคืออัตราส่วน ส่วนอันต่อมาที่ครูกัฟจะให้เขียนคือสภาพของความเป็นจริง ต้องแยกให้ออกแบบนี้ แยกออกทุกอย่างจบ ทุกอย่างเคลียร์ นักเรียนหลายคนที่เข้ามาเรียนกับครูกัฟนะครับ ไม่ต้องตกกระจายปอยโจรไปที่หนังสือเล่มอื่น ดี แอล ที วี On Air On Demand ที่อื่นไม่สอนแบบนี้ไม่ต้องตกใจครูกัฟสอนให้นำไปใช้ได้จริงนะครับนำไปใช้ได้จริง อัตราส่วนคือสองต่อแปดแล้วต้องการแล้วเขาบอกว่าเมื่อฝนเมื่อความจริงเนี่ยอันนี้คืออัตราส่วนคือสองต่อแปดแต่เมื่อฝนปลูกต้นดาวเรืองและต้นกุหลาบทั้งหมดหนึ่งร้อยต้นเนี่ยความจริงคือรวมกันแล้วหนึ่งร้อยต้น อ้าวเพราะงั้นเราต้องเขียนให้ได้แบบนี้ อัตราส่วนจริงอัตราส่วนแล้วก็ความจริงแล้วก็สิ่งที่โจทย์แล้วก็รวมซึ่งรวมตรงเนี้ยครูถามว่าเอาเป็นสิ่งที่โจทย์บอกมาก่อนความจริงคือรวมแล้วได้กี่ต้น ได้กี่ต้น หนึ่งร้อยต้น ครับครูถูกไหมครับหนึ่งร้อยต้นครับครูถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมาดูสิ่งที่เราขาดเราไปคืออะไรนี่ไงอัตราส่วนรวมคือเท่าไหร่สองกับแปดเมื่อรวมกันเป็นเท่าไหร่เป็นสิบครับแค่นั้นแหละครับเราต้องแยกให้ออกนะ แยกให้ออกนะ แยกให้ออกอะไรครูครูพูดอะไรของครูเนี่ยแยกให้ออกอะไร นะหลายๆคนกำลังจะพูดกับครูแบบนี้ครูแยกให้อะไรครูแยกอะไรให้ออก ใจเย็นๆนะครับคือการแยก อัตราส่วนกับความจริงออกให้ได้ เนี่ยเขาพูดถึงอัตราส่วนสองต่อแปดซึ่งความจริงแล้วรวมได้ทั้งหมดร้อยต้นถูกไหมครับรวมเราเลยหามาได้เป็นสิบหามาจากไหนถึงเป็นสิบ หามาจากไหนถึงเป็นสิบไว้หามาจากไหนถึงเป็นสิบก็เอาสองส่วนบวกแปดส่วนไงครูก็เลยกลายเป็นสิบ จบ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนก็บวกกันได้ รวมกันได้บวกกันเพื่อจะเป็นผลรวมได้นะครับครูแล้วเขาถามอะไรเขาถามหาว่าฝนเนี่ยปลูกดาวเรืองกี่ต้นกุหลาบกี่ต้นจะหาอย่างไงล่ะครูก็มันยังไม่รู้เลยนั่นแหละครับคือสิ่งที่เรากำลังจะช่วยกันหาครูนี่แหละสิ่งที่โจทย์ให้มามันมีอยู่แค่ที่ครูเขียนเนี่ย แล้วครูก็เขียนไอ้ตรงเลขสิบที่ครูวงไว้ใช่ครับนักเรียนดูให้ดีครับจากสิบ กลายเป็นหนึ่งร้อย สิบคูณอะไรเป็นหนึ่งร้อยครับนักเรียน สิบคูณสิบคูณสิบ ถูกไหมครับ สิบคูณสิบเป็นอะไรครับครูอัตราส่วนคือเศษส่วนครับกฎเหล็กของอัตราส่วนคือถ้าคุณคูณตรงไหนไปแล้วด้วยอะไร ตรงนั้นคุณจะคูณมันไปด้วย ครูถามว่าสองคูณสิบเป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบครับครูถูกต้อง กุหลาบแปดคูณสิบเท่าไหร่ครับแปดสิบครับครูถูกต้องนั่นคือความจริงเขาปลูกดาวเรืองไปทั้งหมดยี่สิบต้นกุหลาบไปทั้งหมดแปดสิบต้นแล้วเมื่อรวมกันเป็นร้อยต้นเอ้ยจริงๆนี่นะถูกต้องครับจบแล้วครับข้อนี้ ฝนปลูกดาวเรืองเท่าไหร่ครับยี่สิบต้น ปลูกกุหลาบเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยต้น ยากหรือง่ายครับนักเรียน ง่ายดายก่ายกองแต่ต้องเขียนให้ครบอย่างที่ครูกัฟว่ามา อ่าเดี๋ยวย้อนกลับมาดูได้นะครับคนที่ไม่เข้าใจนะครับย้อนกลับมาดูได้มาดูตัวอย่างต่อไป อีกหนึ่งตัวอย่าง นะครับมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง มาดูตัวอย่างหนึ่ง เห็นไหม น่าจะเห็นนะนะครับแต่ย้อนกลับไปดูตรงนี้นิดหนึ่ง ดูสิว่าคุณครูต้นทางเขาสอนอย่างไร นะครับเขาพูดถึงโจทย์สิ่งที่โจทย์ถามต้องวิเคราะห์อยู่แล้วสิ่งที่โจทย์บอกถูกไหมครับ รวมกันเป็นสิบต้นเห็นไหมครับ อัตราส่วนใช่ไหมครับทำให้เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันปึ๊บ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  คำตอบเหมือนเราเลยถูกไหมครับแต่ทำถึงกี่หน้าเนี่ย สี่ห้าหน้านะครับมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่งครับอ่านโจทย์พร้อมกันครับ อ่านโจทย์แล้วนะครับแผนผังสวนสาธารณะแห่งหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีอัตราส่วนและความกว้างความกว้างความยาว นะครับ เป็นเท่าไหร่ เป็นสองต่อสามใช้มาตราส่วนเท่าไหร่ครับ หนึ่งต่อสองร้อย ถูกไหม ไม่งงเนาะ งงไหมอ่ะ ไม่น่างงเนาะ นะครับ หนึ่งต่อสองร้อยมีแผนผังความยาวสิบห้าเซนติเมตรอันนี้จะค่อนข้างสับสนซับซ้อนนะ อันนี้จะค่อนข้างสับสนซับซ้อนนะครับไม่เหมือนตัวอย่างแรกนะแต่ครูกัฟอยากให้ย้อนกลับไปตัวอย่างแรกให้เข้าใจชัดเจนนะส่วนตัวอย่างนี้ มันจะสับสนซับซ้อนเพราะมันซ้อนซ่อนเงื่อนสองทางนะครับ ดูอัตราส่วนความกว้างต่อความยาวเป็น สองต่อสามใช้มาตราส่วนจริงคือหนึ่งต่อสองร้อยในแผนผังมีความยาวสิบห้าเซนติเมตรสมชายเดิน สี่รอบจะ เป็นเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ไม่งงหรอกนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าอืม กูกับกลัวว่าจะ จะสับสนนิดหนึ่ง อ่ะมาดูครับ อัตราส่วนก่อน ต้องแยกให้ออกนะ อัตราส่วนกับความจริง อัตราส่วนของเราที่เขาให้มาเป็นสองต่อสามเป็นความกว้าง ต่ออะไรนักเรียน ต่อความ ยาว นี่คืออัตราส่วนที่เขาให้มา สองต่อสาม ถูกไหม กว้างต่อยาวนะครับ เราใช้มาตราส่วนตรงนี้ แต่อย่าพึ่ง เรายังไม่ได้ใช้มัน เรามาดูก่อน แผนผังมีความยาวจริงๆเนี่ย เท่าไหร่ครับ สิบห้าเซนติเมตร ความยาวคือเลขสามนี่ มันเป็นสิบห้า ถูกไหม นะครับ มันคือ สิบห้า เราอยากรู้ว่าตัวเนี้ยเป็นเท่าไหร่ เราต้องการจะหามันมา จริงๆแล้วเราก็ต้องมาดู ถูกไหมครับ คือข้อนี้มันไม่ได้พูดถึงความรวมเลยนะ จริงๆแล้วนะ ซึ่งเราไม่ได้พูดถึงความรวมเลยใช่ไหม เราไม่ได้พูดถึงความรวมเลย แต่อ่ะ อืม เราจะรวมไหม ลองดูไหมอ่ะรวมก็ได้นะ ถ้ารวมกันอัตราส่วนเป็นเท่าไหร่ เป็นห้าใช่ไหม อย่างนี้ยังไม่รู้ เราก็ต้องมาหาอันนี้ก่อน ถูกไหมครับ สาม ทำอะไรให้ได้สิบห้า สามคูณอะไรได้สิบห้าลูก สามคูณ คูณห้าครับครู ถูกต้องครับ กฎเหล็กของอัตราส่วนเหมือนกัน เมื่อคุณคูณอะไรเข้าไป คุณต้องคูณทุกตัว โอเคนะ โอเคปะ โอเคนะ อ่ะ สอง ห้า สิบ ห้า ห้า ยี่ห้า สิ่งที่เราสนใจตอนนี้คือความยาวอะไร คือความยาวอะไรลูก คือความยาวจริง ถูกไหม ความยาวจริงของรูปสี่เหลี่ยม อะไรครับ เอ่อ ครูกัฟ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 ใจเย็น ใช้บรรทัดดีกว่า ถูกไหมครับ นี่คืออะไร แผนผังของสวนสาธารณะรูปหนึ่งที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ เราไม่รู้ว่าเป็นจัตุรัสหรือเปล่า แต่มันเป็นสองต่อสามไม่ใช่จัตุรัสแน่นอน ซึ่งความกว้างกับความยาวดูครับ อันนี้คือความอะไร ความกว้าง ถูกไหม กว้างมีสองด้านใช่ไหม แล้วก็มียาวก็ต้องมีสองด้านเหมือนกันใช่ไหม ซึ่งความยาวจริงที่เราหาได้คือเท่าไหร่ คือเท่าไหร่ คือสิบ ขอโทษ ความกว้างคือสิบ ความ ยาวคือ สิบห้า ถูกไหมครับ อันเนี้ยด้านเนี้ยสิบ ด้านเนี้ยสิบห้า ถูกไหม แต่มันเป็นเรื่องของแผนผังซึ่งยังใช้มาตราส่วนเป็นเท่าไหร่ หนึ่งต่อสองร้อย ถูกไหมครับ หนึ่งต่อสองร้อย เวลาจะหา เอาถ้าสิบ ถ้าจริงยาวสิบ ยาวจริง เอ้ย ในแผนผังยาวสิบ จริงๆยาวเท่าไหร่ ก็ต้องเอาสิบคูณสองร้อยหารด้วยหนึ่ง ถูกไหมครับ ถูกไหมเอ่ย อ่า เพราะฉะนั้นคืออะไร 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 ต่อเซนติเมตรนะครับ เนี่ยความยาวเป็นเซนติเมตรนะ ตรงนี้ยังเป็นเซนติเมตรอยู่นะเนี่ย ยังเป็นเซนติเมตรอยู่นะ ดูดีๆนะ เป็นเท่าไหร่ครับ สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ สองพัน ถูกไหมครับ ถ้าเป็นสิบห้าล่ะ ถ้าตรงนี้เปลี่ยนเป็นสิบห้า ก็เป็นหนึ่งต่อ สองร้อย สิบห้า ต่อเท่าไหร่ ก็เป็นสิบห้าคูณกับสองร้อย สิบห้า สอง สามสิบ เป็นเท่าไหร่ครับ สามสิบ ใส่ศูนย์สองตัวก็เป็นสามพัน ความกว้างเท่ากันอยู่แล้วสองข้าง ความยาวก็ต้องเท่ากันอยู่แล้วสองข้าง แต่หน่วยเป็นเท่าไหร่ เซนติเมตร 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 กี่เมตร กี่เซนติเมตรเท่ากับ <coughs> เท่ากับหนึ่งเมตร เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับ หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับ เท่าไหร่ เท่ากับหนึ่งเมตร หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร เพราะฉะนั้นเราก็เอาทำไม เอาหนึ่งร้อยมาหารซะเลย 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 เอา หนึ่งร้อยมาหารซะเลย เห็นศูนย์ตัดศูนย์ เห็นศูนย์ตัดศูนย์ ถูกไหม ครูกราฟเขียนผิดไหมอ่ะ ศูนย์ตัดศูนย์ ไม่ผิดนะนะ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ โอเค เพราะฉะนั้นกว้าง ยี่สิบ ทั้งสนามเนี่ยก็เป็นเท่าไหร่ รวมกันหนึ่งรอบ ยี่สิบ เมตร บวก สามสิบ เมตร บวก ยี่สิบ เมตร บวก สามสิบ เมตร ห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อย เมตร หนึ่งรอบสนามเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อย เมตร แต่เขาสมชายเดินไปกี่รอบ เดินไปสี่รอบก็ต้องเอาหนึ่งร้อยไปคูณกับอะไร เอาหนึ่งร้อยไปคูณสี่ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สี่ร้อย เมตร นั่นเองนะครับ ยากนิดนึงนะข้อนี้ เดี๋ยวนักเรียนกลับไปเพื่อทบทวนอีกครั้งหนึ่งได้ ครูการไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ครูการไม่ได้ว่าอะไร แค่อยากให้พอรู้เอาไว้ ใช้คำนี้นะ ใช้คำว่าแค่อยากให้พอรู้เอาไว้ โอ้โห หัวครูการบังเนี่ย แค่อยากให้พอรู้เอาไว้บ้างนะครับ แค่อยากให้พอรู้เอาไว้บ้างสำหรับการคิดหา ตัวอย่างที่หนึ่งอยากให้ทำให้ได้ ตัวที่สองอยากให้พอรู้บ้างนะครับ อยากให้พอรู้บ้าง <coughs> เพราะว่าตัวอย่างที่สองค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะฉะนั้น จริงๆก็น่าจะถูกนะ เนี่ยสี่ร้อยเมตรถูกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ การบ้านของครูกัฟเนี่ยมีแค่ข้อหนึ่งข้อเดียวนะครับ คือแม่ซื้อมะม่วงข้อเดียวนะ ข้อสองไม่ต้องทำนะ คนที่เข้ามาดูและฟังเนี่ยก็จะรู้ว่าการบ้านวันนี้มีกี่ข้อ มีแค่หนึ่งข้อนะครับ มีแค่หนึ่งข้อเท่านั้นนะ แค่ข้อเดียวนะครับ เดี๋ยวกล้องหลบก่อน จะได้หยุด stop เพื่อจดโจทย์ได้นะครับ แม่ซื้อมะม่วงแค่ข้อเดียวนะครับ ส่วนข้อที่สองก็จะคล้ายๆข้อตัวอย่างที่สอง แต่ไม่เป็นไร ให้รู้เฉยๆไม่ต้องดูสำหรับคนที่อยากสนุกลองทำข้อสองได้ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าผิดก็ไม่โกรธ เดี๋ยวเปิดเทอมจริงๆ ค่อยมาเรียนกัน ค่อยมาบอกกันอีกทีหนึ่ง โอเคนะ วันนี้ครูกัฟลาไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้เจอกันอีกหนึ่งคาบ ก่อนที่วันศุกร์จะเป็นการสอนสดในเรื่องของแบบรูปรูปแบบ ตั้งใจไว้แบบนั้นนะครับ เดี๋ยวดูสถานการณ์อีกทีหนึ่ง โอเค บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ